พยายามเต็มที่แล้ว ปลื้มจิตร์ โชว์เซ็กซี่ผ่านไอจีแต่งานนี้ได้ความฮามาแทน ไม่เคยแผ่วในโซเชียลมีเดียเลยจริงๆสำหรับหน่อง ปลื้มจิตร์ ถินขาว นักวอลเลย์บอลจอมเก๋าขวัญใจชาวไทยที่ต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์ล่าสุดของเธอพยายามจะ สิบแปด แต่กลายเป็นฮากันทั้งอินสตาแกรมแทนซะงั้น ลูกยางสาวสังกัด โลมาสีชมพู สุพรีมทิพยชลบุรี อี เทคสโมสรดังในศึกไทยลีกลงภาพชุดในไอจีนิงหองห้าของตัวเองด้วยชุดว่ายน้ำแนวสปอร์ตบราที่มาพร้อมท่าโพสทำหน้าเซ็กซี่ทั้งดันทั้งก้มโดยมีแคปชั่นว่า ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยจริงๆ พยายามจะเซ็กซี่แต่ดูดูแล้วเซ็กเสื่อมลงสถานะภาษาที่แปลพี่เสือสุพรีมทิพยชลบุรีเอที งานนี้ลูกยางสาววัย สามสิบเก้า ปีเรียกรอยยิ้มจาก เอฟ ซี ก่อนได้รับหัวใจรัวๆและคอมเมนต์จากแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการกีฬามากมายเรียกได้ว่าถึงจะไม่เซ็กซี่สมที่ตั้งใจแต่พี่เสือก็ได้ความฮาท่วมโซเชียลไปแทน สำหรับปลื้มจิตร์ ถินขาวเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงคนแรกของไทยที่มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมเกิน หนึ่ง ล้านคนโดยปัจจุบันมียอดผู้ติดตามทะลุเกิน หนึ่งจุดสอง ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬาหญิงไทยที่มีผู้ติดตามมากที่สุดของบ้านเราด้วย